แบ่งพัก แบ่งสู้ ถึงตอนนี้ เมื่อท่านอาจารย์มั่นใส่ปัญหาให้ท่านได้ขบคิด ท่านจึงใคร่ครวญดูใหม่ พบว่า จึงได้มายับยั้งชั่งตัว เวลามันไปเต็มเหนี่ยวของมันแล้วก็ลืมใต้จิต แล้วก็หลงสังขาร ก็เอาอันนั้นเข้ามาพิจารณา ย้อนเข้ามาหักเอาไว้ เบรกเอาไว้ เบรกอย่างแรงเลย เมื่อมันไปเต็มเหนี่ยวแล้ว มันเมื่อยมันเพลีย แต่จิตไม่ยอมสติปัญญาไม่ถอย รั้งเอาไว้ รั้งเอาไว้ ให้เข้าสู่สมาธิเพื่อความสงบพักงาน บีบบังคับให้เข้ามาให้เข้ามา จนกระทั่งเอาคำบริกรรมพุทโธ มาบริกรรมพุทโธ พุทโธ ให้มาอยู่กับพุทโธ ไม่ให้มันออกไปทำงาน นี่มันจะเลยเถิดอีก ให้มันรั้งเข้ามา ให้มันอยู่กับความสงบคือ สมาธิของเรานั่นแหละ สมาธิมันเต็มภูมิอยู่แล้วแต่ไม่ได้ใช้ เห็นว่าสมาธินี้ เหมือนเรานอนตายว่างั้นเถอะ ติดสมาธินี้ ทีนี้ มันก็หมุนสติปัญญาทีนี้ มันจะเลยเถิดอีกรั้งเข้ามา ทีนี้เวลาจิตมันเข้าสู่ความสงบนะ แน่วโอ้โห เหมือนถอดเสี้ยนถอดหนามสงบเย็น แต่กระนั้นยังต้องบังคับไว้นะ ไม่งั้นมันพุ่งออกทำงานอีก งานมันยังเหนืออันนี้อีก ต้องบังคับไว้ แต่จับเงื่อนได้ว่า เมื่อเข้าพักสงบแล้วมันมีกำลังวังชาแล้วออกไปทำงานได้ เหมือนกับเราทำงานมามากแล้วเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า เราก็มาพักผ่อนนอนหลับ หรือรับประทานอาหาร เสร็จแล้วก็มาพักผ่อนนอนหลับซะ ถึงจะเสียเวลาหน้าที่การงานไปในเวลานั้นก็ตาม แต่เสียไว้เพื่อสั่งสมกำลังในงานต่อไป อันนี้จิตของเรามันจะพุ่ง พุ่งเข้าทำงานก็ตาม แต่การพักนี้เพื่อเป็นกำลังของจิต ที่จะดำเนินงานต่อไป นี่มันถึงได้รู้ เวลาออกทางด้านปัญญานี่โถ ไม่มีในตำราว่างั้นเถอะ เราก็เรียนมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นจึงกล้าพูดได้ ตามต้อนกิเลส กิเลสประเภทไหนเป็นยังไง สติปัญญานี้ เหนือกว่าเหนือกว่าตามต้อนกันทัน เผากันไปเรื่อยๆมันเป็นเองนั่นละที่มันเพลินมันไม่ได้หลับได้นอน มันเพลินฆ่ากิเลส เพราะมันเห็นภัยอย่างสุดหัวใจแล้ว ถึงขนาดที่ว่า ยังไง กิเลสไม่ตายเราต้องตาย